ค่ะกลับมานะคะร่วมมือร่วมใจในวันนี้อุ่นหนาฝาคั่งอบอุ่นมากๆเลยเพราะว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้นอกจากมาร้องเพลงให้เราฟังนะคะก็ยังจะได้นำเงินที่คอนเสิร์ตของเขาเนี่ยก็คือ Love to Share Charity Concert ไปช่วยเหลือนะคะมูลนิธิที่ดูแลเรื่องของสัตว์พิการต่างๆนะคะหลายคนอาจจะคุ้นเคยนี่ก็คือมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการปากเกร็ดนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับประธานหรือว่าเจ้าของมูลนิธิดีกว่านะคะ
ค่ะ
ว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออย่างไรและพวกเราจะช่วยกันได้อย่างไรเราเต็มที่แน่นอนนะคะต่อสายถึงคุณพิมพ์กุลโอลานศิระโรจน์ค่ะประธานมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการนะคะสวัสดีค่ะคุณพิมพ์กุล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมครับ สวัสดีครับคุณคุณกุลครับ
ฮัลโหล
ได้ยินไหมคะ
เอ๊ะสงสัยคนนี้
คะ
คุณพิมพ์กุลได้ยินเสียงเราไหมคะ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินกันแวบๆนะคะ
อ่าสักครู่หนึ่ง
คือเราอยากจะทราบว่าตอนนี้สถานการณ์ที่บ้านเป็นยังไงบ้างเพราะเห็นบอกว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยสี่แสนบาทนะ
ใช่ อ่า
ครับใช่ครับ
สี่แสนบาทต่อเดือนแล้วก็เคยได้รับเงินจากทางมูลที่ของหลวงตามหาบัวด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ
เดือนละหนึ่งแสนแต่เมื่อท่านละสังขารไปแล้วก็ เป็นยังไง
หายไป
มันก็ยุติเหรอ
บ้างคะเท่าที่เท่าที่ไปสนิทกัน
ก็ยุติครับยุติ
อ๋อ
ยุติกัน
หลายๆหลายๆมูลนิธิที่ได้รับการช่วยเหลืออย่างของบ้านป้าสำรวยก็ยุติไปเหมือนกัน
ตอนนี้ดูแลตัวเอง อ๋อ
อ๋อเหรอโอ้โห
โอเค
ครับ
นะคะงั้นเดี๋ยวเราต่อสายคุยกันอีกทีนึงนะคะกับคุณพิมกุลนะคะคุณพิมกุลคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพิมพ์กุลครับ เอ๊ะเงียบเดี๋ยวนี้
ฮัลโหล
อ่า
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะได้ยินไหมคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะต้องต้องขอประทานโทษนะคะไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้ชัดเจนขึ้นหรือยังคะ
ครับ
เบามากเลยค่ะ
งั้นถามถึงสถานการณ์ที่บ้านหน่อยนะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการปากเกร็ดนะคะมีหมาแมวที่ต้องดูแลอยู่ประมาณสักกี่ตัวคะ
ฮัลโหล
เสียงเบา
อ้าวสงสัยไม่ได้ยิน
สงสัยเสียงเบา
ฮัลโหล
กันแน่เลย
แน่เลย
ค่ะอ่ะเราลองอีกทีเนาะ
ฮัลโหล
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตต่ออีกทีนึงนะคะ
ค่ะ นั่นน่ะสิ
ค่ะ
เอ๊ะเป็นเพราะว่าเรา
ค่ะ
ไม่น่าปล่อยสิ
แย่งไมค์หรือเปล่าเนี่ย มากัน
มันแชร์กันหลายตัวด้วย
ใช่ห้าหกตัวซะขนาดนี้คุณพิมพ์กุลก็เลยเสียงเบาไปเลยได้ยินเสียงเราเบาไปเลยนี่นะคะ
อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้
ค่ะ
อ่ะอ่ะแต่ว่าคือต้องถามพี่ปีอย่างพี่ปีคือจริงๆแล้วทั้งคู่เลยพี่เกลก็ได้ไปเห็นที่บ้าน
ค่ะ
ความรู้สึกแรกที่ที่พี่ปีเห็นเป็นยังไง
วันแรกพี่บีก็บอกว่า
อืม
โพสต์ใน Facebook นะคะ
ครับ
ค่ะ
บอกว่ารู้ว่าต้องไปพรุ่งนี้แต่จริงๆเนี่ยไม่อยากไป
เนี่ย
ไม่อยากไป
กลัวตัวเองเนี่ยรับ
รับไม่ได้
รับไม่
รับภาพที่
ที่
ได้
เห็นได้
คนคนรักสัตว์จะรู้สึกอย่างเงี้ย
แต่ปรากฏว่าพอไปแล้วเนี่ยเนี่ยอย่าง
สงสาร
อืมตัวนี้
อย่างภาพที่ขึ้นอยู่นี่ก็จะเป็นภาพเจ้าพรีเซนเตอร์ของโครงการ
ครับ
ซึ่งตั้งแต่ตัวเล็กๆขาหน้าเขาขาด
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
เขาเขามีกำลังใจที่จะมีชีวิต
อืม
อืม
ด้วยการสัมผัสของเราเนี่ยก็ยิ่งแสดงออกให้เห็นว่าแบบเรามีความหมายต่อเขาขนาดนั้น
มีความหมายเขา
เออ
เมื่อเมื่อรูปไลค์เขาแบบว่าสัมผัสเนี่ยเขามีความสุขเหลือเกินเมื่อเขาสุขเสร็จแล้วเนี่ย
คือเพียงแค่สัมผัส
ค่ะ
เขาก็พอใจแล้วนะคะพอไปกรงถัดไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าว่าเราจะไปจับกรงถัดไปคือเขา
อ่าอ่า เออ
happy แล้วก็
เหมือนกับเขารู้เหรอคะอ่า
ค่ะเขารู้
เขาก็รู้
แล้วก็
อ่าการสัมผัส
ค่ะ
หลายๆตัวเนี่ยรู้เลยว่าเป็นสัตว์ที่เคยถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีเช่น
อ่า
Golden Retriever
ค่ะที่ถูกทอดทิ้งมานะคะ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวไปถาม
อืม
คุณพิมพ์กุลอีกครั้งนึงนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับหมาและแมวที่ดูแลอยู่ตอนนี้นะคะคุณพิมพ์กุลคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าชัดเจนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ไม่ไม่ชัดเจนนะคะเหมือนเดิมค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต
เสียงสีเสียงริบหรี่หรือไกลกันสุดหลายไมล์เลยนะ
ลองถาม
เสียงดังนิดนึงเสียงดังนิด
เนี่ย
อ่าถ้างั้น
นึง
ค่ะ
ตะโกนถามเลยนะคะ
เสียงดังนิดนึง
ค่ะ
ถามว่าตอนนี้ที่บ้านสัตว์พิการเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อ๋อค่ะ จริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่า เอ่อมูลนิธิเนี่ยจะอยู่ได้นะคะ ก็ด้วยการช่วยตัวเองนะคะ ในการจัดตั้งกล่องบริจาค
อืม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็สุนัขที่อยู่ภายในของเราเนี่ยจะเป็นสุนัขจรจัด
อืม
ไม่มีเจ้าของนะคะ แล้วก็เจ็บป่วยที่เราเอามาดูแลช่วยกันรักษาด้วยความเมตตา
ค่ะ
นะคะค่ะแล้วก็ที่ผ่านมานี่ก็ก็คือประคองอยู่ได้อะค่ะ
ครับ อืม
จะให้ดีที่สุดไหมยังไม่ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายต่อต่อเดือนนี่ประมาณเท่าไหร่ฮะคุณพิมพ์
เอ่อถ้าเฉลี่ยค่าใช้จ่ายต่อเดือนโดยประมาณการนะคะก็ตก
ครับ
สี่แสน บาทต่อเดือน
ต่อเดือนนะฮะ
นะคะ ถ้ามีเงินเข้ามาในบัญชี สี่แสน บาทเนี่ยเราก็จะหมุนใช้จ่ายกันได้อย่างพอดีมือค่ะ
ค่ะ
ค่ะกับสัตว์พันกว่าตัวเนี่ยนะคะ
ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตัวค่ะ
พันสองร้อยตัว
ค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้นี่นะคะมีกลุ่มคนนะคะที่ก็จัดคอนเสิร์ตเนี่ยนะคะเป็น Love to Share Charity Concert นะคะของศิลปินมากมายแล้วก็พี่สวัสดิ์ด้วยประธานโครงการอยากจะบอกอะไร
ฮัลโหลขอขออีกครั้งไม่ได้ยินเลยค่ะ
อ๋อได้ค่ะอยากจะบอกอะไรกับประธานโครงการที่จัดคอนเสิร์ตเพื่อช่วยเหลือหมาแมวให้กับคุณพิมกุลหน่อยไหมคะตอนนี้เรานั่งคุยกันอย่าง
เอ่อ
อย่างได้รสได้ชาติมากเลยอ่า
ต้องบอกว่าต้องบอกว่าขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆ
ค่ะ
แล้วก็มันมันเป็นอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจ มันทำอะไรให้มีให้ให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่ตั้งใจทำงานนี้มานานเป็นแรมสิบปีเนี่ยจะ
ค่ะ
ค่ะ
สามสิบกว่าปีแล้วเนี่ยก็มีกำลังใจว่าเออเราเหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะไม่ได้คิดคนเดียวไม่ได้ทำคนเดียวอะไรที่เรากำลังเจอปัญหาหรือว่าโซซัสโซเซอยู่เนี่ยเราก็ยังมีเพื่อนๆยังมีน้องๆในช่วยกันมาประประคองนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ให้มีกำลังใจที่จะต่อสู้และทำงานนี้ต่อไป ก็ดีใจมากๆค่ะดีใจมากๆที่น้องเขาทำตรงนี้ให้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกๆคนน่ารักทุกคนเลยค่ะ
อืมค่ะ
ครับผม
อ่าค่ะ
ห้ามร้องไห้นะ
นะคะ
อ่าพี่เกล
คะ
พี่แกว่าไงนะคะ
อย่างพี่เกลเนี่ยเอออยากจะบอก
บอกว่า พี่ห้ามร้องไห้นะ
อะไร
แล้วพี่บีอะคะพี่บีเป็นคุยอะไรกับ
ให้คอนเสิร์ตเริ่มก่อนแล้วค่อยร้องไห้
ป้าหนูไหม
ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่นะคะแล้วก็
ค่ะค่ะ
ยังไงก็ถือว่าไปประทับในประทับใจในน้ำใจของพี่แล้วก็ความอดทนการต่อสู้แล้วก็
ใช่
อืมอืมอืม
สิ่งที่พี่ทำให้ให้หมาหมา
เพื่อนร่วมโลก
เพื่อนร่วมโลก
ค่ะ
หมาแมว
อ่าพี่วีพูดไปอย่าร้องไห้
นะคะ
เออก็ซึมซับ แล้วพี่เกลเลยคะพี่เกลอยากจะให้กำลังใจอะไรคือมันก็ต้องให้กำลังใจกันเนาะอย่างอย่างเราเป็นคนรักสัตว์ไหมคะ
ก็รักอยู่นะคะ
รักเหมือนกัน อยากจะให้กำลังใจอะไรพี่พิมพ์กุลไหมคะถ้าเกิดสมมติคอนเสิร์ตเนี่ยมันอาจจะยังยังมีหนึ่งเนี่ยครั้งแรกด้วยมันอาจจะไม่ได้มีทุกวันมันอาจจะไม่ได้ยาวนานแต่ว่าเราเราจะให้กำลังใจกันยังไงอ่า
ก็คงจะไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวมิเกลก็ต้องไปเจอพี่อีกนะคะ แต่ว่าจะบอกพี่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงคิดว่าหลังจากคอนเสิร์ตนี้แล้วแล้วก็หลังจากรายการนี้แล้วคงจะมีอีกหลายคนที่เขาได้รู้ว่าพี่ทำอะไรอยู่เนาะแล้วเราแล้วมิเกลเชื่อว่าคนไทยเรานะไม่ว่าจะเป็นอยู่อาชีพไหนๆก็แล้วแต่หรือว่าฐานะทางเศรษฐกิจขนาดไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
หัวใจที่เราสนับสนุนคนดียังมีอยู่เสมอ
นี่
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่พิมกุลนะคะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณน้องๆขอบคุณทีมงานขอบคุณศิลปินทุกท่านนะคะที่ตั้งใจทำงานตรงนี้ให้นะคะมูลที่เองก็จะพยายามรักษาภาพแล้วก็จะทำงานหน้าที่ของตัวเองนะให้ดีที่สุดนะคะที่จะให้บกพร่องก็เป็นมนุษย์เนาะมันก็ต้องมีบกพร่องบ้างแต่ขอให้น้อยที่สุดค่ะ
ค่ะ
แล้วจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณแขกทุกท่านด้วยนะครับก็เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันขอบคุณ
ค่ะ
เจ็ดสิงหาคมนี้นะคะ
เดี๋ยวเราช่วยกันประชาสัมพันธ์
ครับ
ซื้อบัตรที่มิเกลได้นะคะ
พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ